เนี่ยดูเลยหน้าตามันคล้ายๆหุ่นยนต์เล็กๆนะเด็กๆบางคนชอบไงทรงมันโอ้ได้นะสวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม ไม่ได้มาเจอกันหลายเดือนแล้วเนาะไม่ได้รีวิวเลยอะครับผมตอนนี้ประมาณเกือบกลางเดือนพฤศจิกแล้ว สบจังหวะพอมีเวลาเนี่ยก็เลยเอาตัวที่ดูแล้ว น่าสนใจ ประมาณหนึ่งเรียกว่างั้นดีกว่านะก็คือจริงๆพี่ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นนาฬิกาตัวนี้มันไม่ได้คิดว่ามันจะมาอยู่ในกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เลยนะแต่คือจากที่ขายไปได้สักระยะหนึ่งเริ่มจัดทิศทางนาฬิการุ่นนี้ได้ว่าเอ๊ะ จริงๆมันอาจจะเหมาะกับคนกลุ่มนี้ก็ได้นะ พอมันเริ่มจับทิศทางได้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูใน YouTube ดีกว่านะครับ คืออย่างนี้ครับคือกลุ่มนี้จริงๆเขาออกแบบมาเนี่ยคือใช้งานทั่วไปแต่ว่ามันเพิ่มฟังก์ชัน การวิ่งและจับเวลาแบบว่าวิ่งแล้วมันจับเป็นรอบๆได้ไงสมมติน้องไปวิ่ง สวนลุมถ้าเคยใครไปวิ่งสวนลุมหรือสวนแถวตามต่างจังหวัดอ่ะมันจะเป็นรอบๆใช่ไหมเวลาวิ่งหนึ่งรอบมันก็จะเป็นเราก็บันทึกไว้เวลาเท่าไหร่ในการเรียนนี้มันบันทึกได้พอครบหนึ่งรอบแล้วกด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 เขาเรียกว่าแลบมันจะบันทึกได้เป็นแลบแลบแลบก็คือว่ารอบหนึ่งวิ่งไปกี่นาทีแล้วรอบหนึ่งวิ่งไปกี่นาทีแล้วหรือเราจะไปยกไปใช้อย่างอื่นก็ได้ที่เป็นรอบๆนะครับคือตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะขายกลุ่มนาฬิกาประมาณขายนาฬิกาเนี่ยให้กับกลุ่มลูกค้าประมาณนี้แหละนะครับผม แต่พอขายไปสักระยะหนึ่งเอ๊ะมันไม่ใช่อ่ะครับ กลายเป็นซะว่า กลุ่มที่มาซื้อกลุ่มพวกนี้กลายเป็นว่าหลักๆกลายเป็นกลุ่มเด็กครับ เป็นนาฬิกาเด็กสักประมาณ10นิดๆเนี่ยประมาณ9ขวบ10ขวบ11ขวบเพราะว่าขนาดจริงๆมันไม่ใหญ่ไงคือนาฬิกาพวกนี้ปกติเขาสำหรับใส่วิ่งออกกำลังกายเขาก็ไม่เอาให้มันใหญ่อยู่แล้วไงคือกระทัดรัดนะครับใส่วิ่งให้มันแบบวิ่งกระฉับกระเฉงอ่ะแต่พอดีขนาดมันเนี่ยมันพอดีมันไปลงมือเด็ก แล้วจากที่พี่สังเกตคือพอเด็กๆมาซื้อที่ร้านนะครับ พอวางในตู้มีหลายๆแบบส่วนมากเด็กจะชี้ไปกลุ่มพวกนี้บ่อยไอ้ทรงประมาณเนี้ยคือเด็กๆเขาอาจจะชอบไอ้ปุ่มสองปุ่มข้างหน้านี้ก็ได้มั้งพี่ดูนะ คือมันเหมือนหน้ามันน่าจะคล้ายๆหุ่นยนต์นะแล้วมีสีสันนิดนึงไงเด็กๆเขาก็ชอบไงกลายเป็นว่า ขายเด็กมากกว่าขายผู้ใหญ่ไปซะอย่างนั้นนะ ไปอย่างนั้นไปเลยนะครับ มันก็เลยเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าไปทันทีเลยนะครับผมก็เลยเอามาให้ดูตัวจริงกันก่อนดีกว่าว่าทำไมเด็กถึงชอบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูกันมันมี3สีนะเดี๋ยวดูทีละสีแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ตัวนี้ก่อนนะครับ แกะบอลนะ ลูกเล่นเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเนี่ยอันนี้สายสีแดงตัวเรือนสีดำเนี่ย ขนาดเนี่ยประมาณเนี่ยถ้าวัดเฉพาะตรงนี้นะไม่รวมติ่งพวกขอบนอกนะวัดจากขอบถึงเนี่ยตรงนี้วัดได้37นะแล้วตรงนี้ถึงตรงประมาณเนี่ยตรงคำว่า illuminator เนี่ย33คือเดี๋ยวค่อยลองบนมือพี่ดูนะแต่คือมันไม่ใหญ่นะคือไม่ได้จิ๋วแต่ไม่ใหญ่คือเด็กสัก10นิดๆอะใส่ได้ละนะเนี่ย สายก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ อันตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ก้อนโลหะนะครับเป็นพลาสติกธรรมดานะ เนี่ยดูเลยหน้าตามันคล้ายๆหุ่นยนต์เล็กๆนะเด็กๆบางคนชอบไงทรงมันโอ้ได้นะ ไอ้ปุ่มเนี่ยมันใช้สำหรับเวลาวิ่ง ถ้าบางคนไม่ได้ใช้ก็กลายเป็นสวยงามไปซะอย่างนั้นนะครับผมเนี่ยแล้วดูหน้าตามันสิมีแบบบอกฟังก์ชันก็จะมีเป็นสีดำๆขึ้นตามฟังก์ชันตามมาตรฐานของ CASIO ว่าอย่างนั้นเถอะนะก็คือมันมีแบบใช้งานง่ายๆนะครับนะขนาดพอดีพอดีไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะบอกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวดูทั่วๆก่อน กลายเป็นว่าเด็กชอบไปซะอย่างนั้นนะนาฬิกาตรงนี้ สายตรงนี้ก็หักเข้าง่ายด้วยนะก็มือเล็กๆก็ใส่ง่ายหน่อยแต่ถ้าเล็กจัดๆนี่ก็ไม่แน่นะถ้าเล็กมากๆ 4-5 ขวบนี่ใส่ไม่ได้นะพี่บอกก่อนคือเด็กมากๆผอมๆ 4-5 ขวบนี่ยังอย่าพึ่งนะครับมันยังใส่ไม่ได้นะในกากลุ่มแบบนี้นะครับผม นะฮะ สเปคคร่าวๆนะครับก็คือเป็นรุ่นที่เป็น แบตเตอรี่ได้10 ปีด้วยนะครับผมคือใช้ได้นานมีไฟมีปลุก จับเวลาต่างประเทศนะครับผมคือหลักๆที่มีมันมีให้ครบว่างั้นดีกว่าเดี๋ยวค่อยกดเล่นดูนะ เดี๋ยวดูสีอื่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูเรื่องวิชาการนะ อีกสีหนึ่ง อันนี้ตัวขอบดำนะครับสายเป็นสีเขียวเข้มๆคือเรียกฟ้าก็ได้มั้งเดี๋ยวดูรหัสนิดนึงนะคือที่ไม่ได้บอกชื่อรุ่นเลย WS 1400S นะครับผมสีตามโค้ดสีเป็นสีเขียวแต่ตัวจริงมันออกเป็นเขียวขี้ม้าไม่เขียวเขียวอมฟ้าดีกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับเขียวอมฟ้าเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูบนมืออีกทีนะครับถ้าเด็กๆพี่ว่าใส่โอเคนะคือดูไม่หนามากด้วยกลางๆนะ ก็ของประกันศูนย์เหมือนเดิมครับที่ร้านนะครับ ถ้ายังสงสัยข้อมูลไงเดี๋ยวพี่ใส่ไลน์กับเบอร์โทรไว้บนเนี่ยบน YouTube ข้างบนเนี่ยนะเดี๋ยวก็ดูแล้วก็ add หรือจะ add ไลน์เบอร์โทรก็ได้หรือ add ไลน์ตาม ID นะฮะแล้วทักมาถามได้นะครับ หรือถ้าอยู่ใกล้ๆก็แวะมาที่ร้านได้นะฮะร้านอยู่ในซอยบรม19แถวปิ่นเกล้านะมาดูมาปรึกษากันได้ครับ หรือถ้าเกิดจะสั่งซื้อเนี่ยไม่รู้ยังไงเนี่ยก็ถ่ายรูปข้อมือน้องมานะครับเดี๋ยวพี่ช่วยดูให้เพราะว่าพี่เป็นคนขายและส่วนมากพี่จะเห็นมือน้องเด็กมาเยอะเป็นสิบสิบปีแหละเพราะฉะนั้นก็น่าจะกะขนาดข้อมือได้แหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูตัวอีกสีหนึ่ง อันนี้สีดำนะ ตัวเลขตัวอักษรนี่เป็นสีเขียวนะครับผม ราคาเนี่ยต้องมีคนถามอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผม แต่มันก็จะมีเหตุเหมือนกันว่าบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะ มันมีถูกกว่านี้ไหมพี่อะไรเงี้ย ถ้าถูกกว่านี้ต้องดูเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูคือมันจะตัดฟังก์ชันเรื่องจับเวลาวิ่งออกไปนะครับก็จะได้ถูกลงคือพี่เคยรีวิวแหละเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่เราดูตัวนี้กันก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูฟังก์ชันกันนิดนึงนะครับ ข้างบนนี่มีบอกอะไร FA นี่คือ FR Friday 99 คือเดือน 9 วันที่ 9 นะครับอันนี้เวลาวินาทีนะ ลองกดเล่นดูนะครับปุ่มนี้นะ เนี่ยจับเวลาได้60นี่คือเราบันทึกรอบวิ่งเนี่ยสมมุติถ้าวิ่งได้วิ่งได้60รอบบันทึกได้เลยว่าในแต่ละรอบเนี่ยเป็นเวลากี่นาที อันนี้เอาข้อมูลที่เราจับเวลาเนี่ยมาบันทึกไว้เดี๋ยวค่อยกดเล่นดู ตั้งเวลาถอยหลังได้ปลุกได้นะครับอันนี้ปลุกได้ ปลุกกดปุ่มตรงนี้ตรงนี้ ปลุกได้ทั้งหมด3ครั้งใน1วันนะครับ แล้วก็สามารถตั้งให้มาร้องเตือนทุกต้นชั่วโมงได้ด้วยนะครับผมอันนี้นะครับมาปลุกผ่านไปก่อน อันนี้เวลาต่างประเทศเราต้องตั้งค่าก่อนนะครับว่าจะให้เป็นเวลาประเทศอะไร มันตั้งได้แค่1ประเทศนะครับสมมุติเราไปประเทศไหนบ่อยๆเราตั้งทิ้งไว้ในนี้ได้เลยนะครับเช่นไปญี่ปุ่นก็ตั้งเวลาญี่ปุ่นทิ้งไว้ พอกดมาดูปุ๊บก็จะมีเวลากรุงเทพข้างบนข้างล่างเป็นเวลาประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ กลับมาเท่าเดิม ถามว่าตัวเลขใหญ่ไหมก็ตัวเลขขนาดมาตรฐานนะครับไม่ได้แบบใหญ่เวอร์แต่ก็ไม่เล็กจิ๋วนะครับตรงนี้นะตรงช่องนี้คือพอมองเห็นนะครับผม นะครับ ไอ้เรื่องจับเวลาเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวกดตรงนี้ตรงหมวดจับเวลาเนี่ยกดสตาร์ทนะ ฮะเนี่ยอันสมมติวิ่งวิ่งวิ่งใช่ไหมสมมติครบ1รอบกดคำว่า lap ตรงนี้1ที อ่ะ วิ่งต่อ เนี่ยแหละครับ วิ่งไปครบรอบที่3กดไป เรื่อยๆนะครับผมเนี่ยสมมติวิ่ง5รอบครบ5รอบปุ๊บ กดหยุด นะฮะหยุดเนี่ยมันจะบอกเลยว่า5รอบเนี่ยวิ่งไปทั้งหมด21นาที21วินาทีนะครับแล้วเราก็ reset ไปนะครับแล้วเรามากดตรงนี้ ทีนึงแล้วเรามานั่งดูบันทึกข้อมูลเนี่ย6 5 4 3 2 1เนี่ยมันจะบอกเลยแต่ละรอบรอบหนึ่ง6วินาที รอบ6คนนี้จะ รอบ1 6วินาทีรอบ2 3วินาทีรอบ3 3วินาทีรอบ4 2วินาทีรอบ5เนี่ย1วินาทีนะครับแล้วก็มาจบที่ตรงนี้นะครับรอบ6นะครับเนี่ย ประมาณนี้แหละนะอันนี้คือมันบันทึกได้ไว้ในแต่ละรอบ ถ้าใช้ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับแต่ในคู่มือมันจะมีบอกไว้ อย่างอื่นก็หลักๆประมาณนี้คือฟังก์ชันไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับผมอันนี้นะครับ เดี๋ยวดูบนข้อมือนิดนึงนะครับ เอาสีแดงดีกว่านะสีแดงมันดูสวย สีแดงนี่อยู่มือพี่ประมาณ15เซนติเมตรนะครับนี่ประมาณนี้นะ บนอันนี้สีดำเขียวนะครับ สีดำทั้งตัวนะครับ ถ้าลองใส่ดูว่ามันประมาณรูไหนเดี๋ยวลองดูให้นะครับมือพี่ประมาณ 15.5 นะครับใส่ประมาณรูที่2เนี่ย นะฮะรูประมาณรูที่2นะครับก็พอดีถ้าใส่รูหนึ่งมันจะตึงไปหน่อยนะครับก็ลองวัดขนาดข้อมือน้องดูก่อนก็ได้นะครับมันจะประมาณนี้คงไม่ต่างกับพี่มากนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะไม่ใช่ว่าเด็กใส่อย่างเดียวนะ ครับเมื่อกี้ที่คุยค้างไว้นิดนึงที่บอกว่าถ้าเกิดจะไม่เอาฟังก์ชันจับเวลาเนี่ยมันก็จะมีรุ่นใกล้เคียงก็คือตัวนี้ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูขนาดนิดนึง เนี่ยเห็นไหมโครงมันจะมาจากโครงเดียวกันแหละครับขนาดใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ตัวซ้ายเนี่ยจะดูใหญ่กว่านิดนึงตรงไอ้ตรงปุ่มเนี่ยมันดีไซน์มา ใหญ่ๆเหมือน G-Shock นิดนึงมันก็เลยดูใหญ่กว่านิดนึงแต่จริงๆขนาดกรอบมันเท่ากันนะนะครับผม มีไฟมีอะไรฟังก์ชันคล้ายๆกันยกเว้นตัวนี้มันถูกกว่านะตัวนี้ถูกกว่าประมาณ300ถึง400นะครับถูกกว่าคือไม่มีฟังก์ชันจับเวลาเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเรียกว่าความคุ้มค่าเนี่ยตัวนี้จะคุ้มนะแต่ก็มันแล้วแต่คือมันไม่ได้ต่างกันเยอะไงก็ต้องแล้วแต่คนใส่ด้วยว่าชอบแบบไหนนะครับผมอันนี้ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะลองไฟในห้องมืดกันนิดนึงนะครับผมว่าไฟสว่างประมาณไหนนะครับผม อันนี้ไฟนะครับ เห็นนะครับไฟถือว่าสว่างใช้ได้ดีทีเดียวนะครับในที่มืดนะครับไฟตัวนี้นะครับ รวมๆก็โอเคนะครับสำหรับกลุ่มนาฬิกาสำหรับคนทั่วไปข้อมือไม่ใหญ่หรือว่าเด็กๆเนี่ยนะครับราคาไม่แรงนะครับใส่ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยหรือเด็กเขาก็ชอบทรงประมาณนี้แหละนะจากประสบการณ์พี่ ยังไงสนใจก็แวะมาดูตัวจริงที่ร้านนะครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี 19 หรือสั่งทางไลน์เนี่ยพี่ที่พี่เขียนไว้นะไลน์ Facebook IG อะไรเงี้ยทางเบอร์โทรอะไรเงี้ยนะครับผม ถ้าไม่แน่ใจเรื่องขนาดทักมาในไลน์ส่งข้อมือเด็กมานะครับรูปเด็กมาเดี๋ยวพี่ช่วยจากประสบการณ์พี่น่าจะพอให้คำแนะนำได้นะครับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับมาปรึกษากันได้นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับผมคลิปหน้าเนี่ย พี่ตั้งใจว่าขอลำดับความคิดหน่อย จะคุยเรื่อง อนาคตของนาฬิกา กับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่จะเกิดขึ้นปี 2023 นะครับเพราะว่าคือเก็บมาคิดก็หลายปีแล้วนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มสังเกตมาเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทิศทางจะเป็นยังไงแล้ว บริษัทนาฬิกาจะปรับตัวยังไงนะครับในวันที่ Apple กับ Samsung จัดเต็มมาแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้า สวัสดีครับ